สวัสดีสมาชิกFC ทุกท่าน คลิปนี้เอ็ดก็จะมาลงแนวทาง ฮั่งเช้าวันที่ 18 สิงหาคมพี่น้อง ถ้าชอบถูกอกถูกใจก็ กดติดตามช่องนี้ไว้พี่น้อง เมื่อเวลาแอดลงคลิป เขาก็จะบ่ได้ ผิดพลาด ข้าวมูลข่าวสารพี่น้องเขาจะบ่ได้พลาด ข้อมูลข่าวสารจะได้เห็น คลิปเห็นตัวเลขท่านท่วงที่พี่น้อง ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ แอดก็ลงไว้ให้เป็นแนวทางพี่น้องเป็นทางเลือกสำหรับสมาชิก ถ้าชอบเฮาก็จังตาม ถ้าบ่ชอบเฮาก็ผ่านเฮาก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง เฮาก็มาเบิ่งกันเลยคลิปนี้ แนวทาง ฮั่งเช้าวันที่ 18 สิงหาคมพี่น้อง จุดเจาะ2ตัวบนล่าง ก็จะมี7 2 7 3 7 4 7 6สายวิ่งสายหลุด7กับ8น้อง ถ้าบ่ชอบ ตัวเด่นกับตัวร่องไปจับ8 2 8 3 8 4 8 6กับประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทาง หวย หุ้นฮั่งเช้าฮั่งเสียงเศร้าพี่น้องฮั่งเสียงเศร้า วันที่18 สิงหาคม กันเบิ้ลพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแนวทาง หวย ฮั่งเสียง ฮั่งเศร้าพี่น้องฮั่งเสียงเช้าวันที่18 สิงหาคม ถ้าชอบถูกอกถูกใจก็ตามถ้าบ่ชอบ ก็ผ่านก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง ก็โจกๆมันๆทุกคนครับ